สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมา สอนวิธีการไพหญ้าไว้ถ้าใช้ ในบ้านในเฮ็ดไว้ในเฮ็ดเถียง หรือบางคนอาจสิเอาไว้ถ้าขายก็ได้ค่ะ อันตอนแรกก็ไปเกี่ยวหญ้าคา แล้วก็เอาตากแดดไว้จักสามสี่มื้อค่ะ แล้วก็สางมันออกให้มันสะอาด แล้วก็ให้มันให้มันแตกออกจากกันจักหน่อย บางคนก็สิเฮ็ดไว้ขาย แต่ว่าเฮานี่สิเฮ็ดไว้ท่าเฮ็ดเถียงน้อย ไว้ท่านั่งเซาเมื่อยนั่งเซามีแรง ตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งก็ พอมีฮ่ม อุปกรณ์ก็สิมี หญ้าคาที่ให้เบิ่งว่างหั้นนะคะ แล้วก็ไม้หมากหรือว่าไม้ไผ่นี่เฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นท่อนเหลาเป็นท่อน เป็นเส้นน้อยๆจั่งซี้ อันต่อมาก็สิเป็นรากแก้วหรือว่ารากเตย หรือว่าเชือกฟาง แต่ว่าทางนี้ใช้เป็นรากเตย เพราะว่าเราทางนี้มันมีรากเตย เราก็สอยเอาเป็นเส้นน้อยๆเพื่อที่สิเอาไป ไพ เป็น ใส่ในการมัดนะคะ มาเบิ่งวิธีการทำเลยค่ะ เพิ่นก็สิ ตอนแรกเพิ่นก็สิหยิบ หญ้าคามาจากหยิบมือหนึ่งแล้วก็สิทอบใส่ไม้ให้มันเพียงกันนะคะ แล้วก็สินำมาไพ เอา รากเตยนะคะ มาพัน พันข้างล่างม้วนขึ้นข้างเทิง แล้วก็พับลงค่ะ มันนี่ก็สิเป็นอันต่อไปมันก็สิแน่นใส่กันเฮ็ดแน่นๆมันก็สิอยู่ได้โดนนะคะ การใช้งานมันก็สิได้ หลายปีอยู่สองสามปีพู้นล่ะค่ะอยู่ที่คนใช้งาน ถ้าเราแบบว่าเราเอาไว้ในร่มแหน่บ่ตากแดดปานใดโอ้ได้หลายปีอยู่ค่ะ มันเป็นอันภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไคกว่าสังกะสีมันก็สิร้อนจักหน่อย แต่ว่าอันนี้มันก็สิเย็นกว่าสังกะสี อันนี้ก็สิเอาไว้ในร่มนี่แหละค่ะพอได้นั่งเฮ็ดใส่ กับแคร่กับเตียงบ้านเราตอก เสาขึ้น บัดนี้คันเราไพแล้ว เต็มนี่พอดีค่ะไม้หนึ่งก็สิได้เต็มนี่อันนี้อันนี้เพิ่นไพแล้วแล้วค่ะได้หลายอันแล้ว ค่ะ บางคนนั่นก็เฮ็ดไว้ถ้าขายก็ขายได้หลายบาทอยู่เด้อค่ะ ยี่สิบห้าสามสิบบาทก็พอขายได้อยู่เด้อค่ะ หรือว่าบางอื่นหม้องอื่นอาจสิแพงกว่านี้ก็ได้ มันก็อยู่ที่ราคาเพิ่นเฮ็ด ผู้เพิ่นสิขายค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ